ครับทุกคนได้เวลาที่เราจะ clean up หน้านะครับ แล้วมาดูว่าตัวแสบนะฮะ จะจำป๊าป๊าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลงมาครับ
นี้นะคะหมอมีกับวิลินนะคะ ก็รอป๊าป๊าไปโกนหนวดอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊ากำลังจะลงมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวหมอมีจะถ่าย reaction นะคะ ว่าตอนที่น้องวิลินอ่ะเห็นป๊าป๊าโกนหนวดโกนเขาครั้งแรกในรอบหนึ่งปีอ่ะเป็นยังไงนะเอ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนไป
วิลินครับ วิลินครับ ใครอ่ะ คืนนี้ใครอ่ะ ฮะ ใช่หรอป๊าปะ
เฮ้ย
ใช่หรอป๊าปะ เย้ ชอบไหมลูก อย่างนี้ชอบไหมคะเฮ้ย ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบไหม ยิ้มเหรอลูก ชอบเหรอเอ้ย
ลงไปตุยเลยเว้ย เอ้
อืม
ย เอ้
อืม
ย เดี๋ยวมันเป็นวิดีโออันนี้เป็นวิดีโอ เป็นวิดีโอเดี๋ยวมีต้องเปลี่ยนเป็นภาพก่อน นี่
มา ธรรมดา ใครอ่ะ ใครทำไมหน้าเกลี้ยงจังเลยใช่ไหม ใครอ่ะจำได้ไหมคะ จำได้ไหม
ถอยถอยถอย กัดกัด
กากาด
ถอยแล้วถอยถอยทำไมอ่ะลูกเจอคนหล่อแล้วถอย วิลินเจอคนหล่อแล้วถอยเลยครับ กัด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 
กากาด
กัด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 กันนะ นี่